ว่าไงนะคะ พวกมันยอมจ่ายง่ายๆเลยเหรอ
ครับผม แต่ก็ไม่น่าวางใจนะครับ ยิ่งพวกมันจ่ายมาก มันก็ยิ่งจะเอาคืนมาก คุณหนูต้องเก็บเงินอย่างระมัดระวังนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ พาไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย ที่จู่ๆคุณวุฒิก็เข้ามาช่วยเหลือพามากมายขนาดนี้
นางพาอะไรมันไปไหนเนี่ย หรือว่าพี่ศิวามาหามัน นางพาอะไร
โอ๊ยคุณจันคุณมาทำอะไรวันนี้คะ หนูเดินตามจะไม่ไหวแล้วค่ะ แขนจะหลุดแล้ว
สู้นะคะ
นี่พาอะไร
มีอะไรไม่ทราบ
ฉันก็คิดว่า
ไปทำงานเถอะค่ะ
อ๋อ ฉันก็นึกว่า ฉัน
ฉันทำไม อ๋อ คิดว่าคุณพี่ศิวาของเธอเนี่ยแอบนัดพบกับฉันอีกแล้วงั้นสิ
แล้วทำไมต้องขึ้นมาคุยกับทีมงานบนนี้ด้วยอ่ะที่อื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
อันที่จริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของฉันกับลูกน้องเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเธอสอดรู้สอดเห็นมากขนาดนี้เนี่ย ฉันก็จะตอบให้เอาบุญ ว่าลูกน้องของฉันน่ะเขาจะลาออก เพราะว่าทนระบบการทำงานงี่เง่าที่นี่ไม่ไหว ฉันก็เลยมาคุยกับเขาเพื่อให้เขาเนี่ยช่วยอยู่ต่อ
หนังหาอะไร โอ๊ย อ๋อ เห็นก็ดีละ ตามไปพบฉันด้วย มีเรื่องที่เธอต้องทำ ซุ่มซ่าม
เรียกฉันมามีอะไร
มีแน่ แต่ไม่ใช่งานแม่บ้าน
พูดธุระของเธอมา ฉันยุ่ง
ฉันกำลังจะมีงานสำคัญ เธอช่วยเลือกชุดให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันกำลังจะแต่งงานกับพี่ศิวา ทนไม่ได้จะต้องหันหน้าหนีเลยเหรอ
ว่าต่อสิ
ฉันอยากให้เธอเลือกชุดให้ฉัน ทั้งชุดเช้า ชุดกลางวัน แล้วก็ชุดกลางคืน
ชุดนอนชุดชั้นในด้วยเลยไหม
เน่พาอะไร
ฉันไม่ทำ หมดธุระของฉันแล้วใช่ไหม
ที่เธอไม่ทำเนี่ยเพราะเธอทนไม่ได้สิ โถเอ้ยกระจอกจริงๆ
เธอแน่ใจเหรอ ว่าจะให้ฉันจัดการให้
ที่ฉันทำทุกอย่างเนี่ย เธอจะได้สำนึกว่าพี่ศิวาจะไม่ยุ่งกับเธออีกต่อไป ขำอะไร
เธอยังมีเวลาเปลี่ยนใจนะจันแจง อย่าแต่งงานกับคุณศิวา ถ้าเธอยังไม่อยากเสียใจ
เธอนี่มันแก้ไม่หายจริงๆนะไอ้นิสัยขี้ฉาริษยาคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าใครๆอ่ะ ฉันจะไม่มีทางเสียใจแกนั่นแหละที่จะต้องเสียใจกับเลือดตายอ่ะ คิดจะมาแข่งกับฉันเนี่ยหัดดูสารรูปตัวเองซะบ้างนะ
จบนะ
BUGABOO อินเตอร์